ว้าสถานีตำรวจเมือง raccon city ยินดีต้อนรับสู่สถานีตำรวจเมือง raccon city ฮัลโหล test
โอ้ยทำไมเมาส์ไวจัง
นี่ประตูทางออกเหรอครับ ไม่ได้เล่นนานนี่คือประตูทางออกใช่ไหมครับ โอ้โห อย่างมืดเลยครับ มองไม่เห็นเลยเลยครับ
อุ้ยเมาส์ไวอ่ะ เฮ้ยทำไมกูลดเท่าไหร่มันก็ไม่ลดเลยวะ
ว้าว สถานีตำรวจนะทุกคน
ใครเดินผ่านหน้ากูเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ ข้างนอกก็จะเป็นประตูแบบนี้ใช่ไหม ประตูทางออกอย่างเท่เลยอะนะ
เฮ้ยทำไมเมาส์ไวจังวะเจล
แล้วก็ด้านข้างก็จะมี
และโล่และ ท่อไม่เกิดแล้วด้วยนะ
ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีตำรวจเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่อยากเจ็บ อย่ามาใกล้ด้วยเสียงหัวใจมันเต้นแรงไม่ชอบ ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางของนะทุกคน เหมือนในเกมนั่นแหละเนาะ แล้วก็พอเข้ามาก็จะมีนี่ไง
เมาส์ไวจังวะ
ไอ้พวกเนี้ยอุ้ยท่ออยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห ตรงนี้เอ้ยนี่ไงเหมือนในเกมเลย มีโน้ตบุ๊กนะ มีโน้ตบุ๊กด้วย แล้วก็ ไปสำรวจฝั่งนี้ อุ้ย map กว้างมากอะไปฝั่งไหนก่อนดีแก ไปซ้ายไหม ฝั่งซ้ายเดินเข้าประตูมาก็จะมี
ไปเนี่ย มันลากได้ทั้งห้องเลยปะวะ
ในส่วนของ โต๊ะนั่งรอใช่ป่ะ
อ๋อมันได้มีระยะของมันอยู่ใช่ไหม
แกออกไปทีหัวใจมันเต้นแรง
อย่างไรวะ อ๋อเรามี ไอ้นี่ด้วยนี่หว่า
ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ไปต่อได้นะทุกคน เดินเข้ามาก็จะเจอกับทางอะไรวะเนี่ย แกฉันกลัวหลงแมปอะ
ไม่หลงหรอก
โอ้โห ทุกคน แมปมันใหญ่เกินไปสำหรับเจลลี่ เดินเข้ามานะทุกคนก็จะเจอกับ นี่ไง
ก็ด่านของ Raccoon City Police Department อะ
ใช่ มันเหมือนเด๊ะๆเลย แต่ว่ามองยากมาก แล้วก็ด้านขวาก็จะมีห้องนะ
เนี่ย
ผีเสือแน่อยู่กับกูจังเลยผีออกไปดิ
อ่าได้
เดินเข้ามาก็จะมีในส่วนของกดผิด เอ้ยแกฉันหลงแมปแล้วเมื่อกี้เราเดินชิดซ้ายแล้วใช่ไหม อุ้มฉันดิ
อ่า
เร็วๆเสียเวลา
ไอ้เจกด control มันส่งไปได้
เร็วๆเสียเวลา มันไม่มีใครช่วยฉันนะ ฉันจะดิ้น ไม่เอาอย่าจะเดินไปมั่วเดี๋ยวฉันจำทางไม่ได้ กลับไปทางเดิม
อะไรอะไรวะ
เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนกันนะ
เป็นตรงไหนแหละ
แล้วเดินชิดซ้ายต่อ
ปล่อยไงวะอ๋อ
โอเค เมื่อกี้เรามาถึงตรงนี้ใช่ไหม ตรงนั้นมีทางไปต่องั้นเราสำรวจฝั่งนี้ก่อน มาต่อทางนี้ ก็จะมีในส่วน ยังมีทางนี้อีกเหรอ อ๋อแต่ทางนี้ทางตันนะ ทางนี้ทางตัน
มันขึ้นไปได้ปะล่ะ
เอ้า โอ้โหทำไมมันหลายชั้นจังอ่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปแล้วกันชั้น2ไว้ก่อน
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
ชั้นล่างตรงนี้ก็จะมีในส่วน โอ้โห
โอ้โหคนเล่น
ทุกคนแมปมันใหญ่มาก
ไอ้ฆาตกรเล่นได้ไงวะกล้องแม่งไม่ smooth เลยอะ
ตรงนี้เหมือนจะสุดแล้วนะ แกแมปกว้างสำหรับฉันอยู่
จริงอ่ะ
อุ้ยห้องนี้มีอะไรอ่ะ ว้าวห้องนี้นี่เอง
ทำไมทุกครั้งที่กูใช้ skill ความเร็วเมาส์ต้องเพิ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห ตรงนี้ขายอาหารนะ หลงแมปวาวจริง
จริงอ่ะ
อ๋อตรงนี้สุดละ
เจอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้ฉันเห็นแกอยู่เลย อยู่โซนโรงอาหาร
ไม่อยู่ตรงรูปปั้นนะ ทำ puzzle ทำ puzzle
ออกมาคราวนี้เป็นข้างนอกอ๋อนี่ออกมาจะเป็นข้างนอกนะทุกคน น่ะดูข้างนอกกันข้างนอกนี้มีประตูอีกบานหนึ่งนะ แล้วก็มีจุดให้จูกด้วยตรงนี้ แล้วก็ เดินกลับมาจะเจอถังขยะแล้วก็เป็นทางเข้ามา โอเคเป็นทางเข้ามามืดตื่นเลยไปไหนทางไหนต่อวะ
เจอยู่ไหนเนี่ย
นี่เหรอ ก็เดินกลับเข้ามาก็จะเจอกับจุดจุกอีกจุด นี่ไงห้อง save ห้อง save ในเกมนะฉันได้ยินเสียงแกอยู่ แล้วก็มีกล่องสมบัติตรงนี้ห้องนี้ตันแล้วใช่ไหม เดินกลับเข้ามาก็จะเจอในส่วนของผี ตรงนี้ฉันเดินยังวะแกหลบดิ
เจอแล้วเนี่ย
เอ้ยตรงนี้นี่ไงที่มันเป็นร้านขายน้ำ ตรงนี้เดินยังวะแกที่มันกว้างมากฉันจำไม่ได้ว่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก สบายๆจะได้สักอย่าง
เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินยาวๆใช่ป่ะ
ใครก็ได้
อันนี้เราสำรวจไปหรือยัง อันนี้เหมือนจะ ตรงนี้มันที่ไหนวะ
นั่นสิ
ตรงนี้ยังไม่มาอ๋อนี่ไงที่มัน Welcome Leon นี่ไงตรงนี้ Welcome Leon เป็นห้องตรงนี้เอง แล้วก็มีจุดกระโดดข้ามได้นะ
อะไร เมื่อกี้ก็เข้ามาหาแล้วไม่ใช่หรือไงแล้ว
แล้วก็ตันใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นทางตันนะทุกคน ห้อง Welcome Leon แต่ Leon ยังไม่ได้ทำงานเลย ฝั่งนี้ไปได้ไหมอ่ะฝั่งนี้เป็นชี้บอกไปว่า exit ทางออกนะทุกคน นู่นทางออกอยู่ตรงนู้นแล้วก็เดินตามไปก็จะเจอกับนี่ไงประตูตรงนั้นนะ โอ้แมปกว้างอยู่เหมือนกันนะต้องใช้เวลาในการศึกษานะทุกคน
อืม
ตรงนี้เหมือนจะเดินแล้วนะ เดี๋ยวไปสำรวจชั้น2กันดีกว่ากับชั้นขวา เอ้ยกับด้านขวานะ อ่ะตรงนี้เราเคยมาแล้ว ชั้น2คนนี้อยู่ไหนวะ นี่ฝั่งซ้ายของเราเราสำรวจเรียบร้อยแล้วนะออกมาทางเดิมนะ ทีนี้นี่ด้านหน้าอ่ะเราไปสำรวจด้านขวากันต่อดีกว่าชั้น2ค่อยว่ากัน ไหนทางเข้าอยู่ไหนวะ อันนี้ก็ exit เหมือนกันนะอันนี้ทางขวาทางขวาแล้วมืดตื้อเลยเจอมองอะไรไม่เห็นเลย อ่ะสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นทางทะลุไปห้องโถงได้เนาะ โอเคเดี๋ยววนกลับมา มีจุดให้กระโดดข้ามนะ โอ้แมปแม่งกว้างมากจริง เดินมาก็จะเจอกับนี่อะไรอ่ะ ห้องน้ำ โอ้โหกว้างไปป่ะพี่ เป็นห้องนอน แล้วก็มีขายเครื่องดื่ม เดินวนมาก็จะเจอกับ ที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนหลงแมป เพราะว่าจะเดินขึ้นชั้น2ก่อนแล้วกันไหนก็เดินมาเจอแล้ว อ๋อชั้น2ก็จะมีระเบียงทุกคนเป็นระเบียงด้านนอกนะคะ
จริงอ่ะ
ใช
งั้นเบลรู้แล้วเจ่ลอยู่ไหนอยู่เฉยๆก่อนนะ
แล้วก็มีทางออกนี้เหมือนในตอนในเกมนั้นเลยที่แม่งให้ช่วยอะไรสักอย่าง ฉันหลงแมปที่นี่มันที่ไหน
เจลอยู่ไหนวะ
อ๋อนี่ไงกลับมาทาง2แล้ว เอ้ยทางเดิมด้านขวาอยู่ด้านขวา
อ้าวมันตรงมิสเตอร์เอ็กซ์นี่หว่า
นี่ไงเดินทะลุมาเนาะ เดินกลับไปเช็คตรงนี้ต่อตรงนี้ยังไม่ได้สำรวจ ตรงนี้ก็มีชั้นวางของแล้วก็มีจุดกระโดดข้ามไม่มองอะไรไม่เห็นเลยกู อุ้ยพูดคำหยาบขอโทษค่ะ เดินเข้ามานี่ก็จะวนได้นะ เดินมาแล้วก็ ตรงนี้เป็นทางออกแล้วก็มีชั้น2
อยู่ไหนของเจลวะ
ขึ้นไปดูชั้น2ชั้น2นี้มีเครื่องปั่นไฟด้วยนะ มีเครื่องปั่นไฟตรงนี้ แล้วก็จะมีจุดจุกตรงนี้ว่ะแล้วก็จุดนี้ลงได้นะ
ไปได้
แล้วก็
เนี่ยมันก็ฟันเหมือนฆาตกรที่เจอในเกมเนี่ย
เฮ้ยแกทางนี้สวยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฟันก่อน นี่เห็นไหม
เฮ้ยกูยังสำรวจแมปไม่เสร็จเลยสันขวานอุ้ม ตรงนั้นไปไหนได้บ้างแกว่าข้างหน้าเรา
ไม่น่านะ แต่ไอห้องซ้ายเนี่ยไปได้อยู่เบลเคยผ่านมาแล้ว
ใช่เดี๋ยวซ้ายกับขวาจะไปดู
อ๋อใช่ตรงนี้ไปแล้วใช่มันต้องเข้าห้องนี้ถึงจะไปต่อได้นี่ไงเดิน
ไม่เอาอยากเดินเองอ่ะ
เนี่ย
เข้ามานี้แล้วไปไหนต่อ
เนี่ย
อันนี้คือส่วนชั้น2เหรอ
ใช่
นี่ไงเมื่อกี้จะเดินมาตรงนี้แต่จะคิดว่าไปต่อไม่ได้จะเลยไม่ได้เดินมา อ๋อแล้วก็เดินวนมาอย่างนี้ใช่ไหมนี่ติดแล้ววะ
อืมมี
แล้วก็เดิน
ทำกล่องอยู่
เฮ้ยห้องนี้ไปไหนได้ ห้องนี้มี ของวางเต็มไปหมดเลยนะทุกคนแล้วก็ฝั่งซ้ายเราเดินออกได้นะ แล้วก็ตรงนี้คือที่ที่ killer พาเราเข้ามาถูก
หรือว่าวิวเกมนี้มันน้อยจังวะ
ตรงนี้ออกได้อุ้ยตรงนี้มีเสือ
มันเท่ากับเรนโบว์ปรับ
มีตู้ให้แอบด้วยหรอ
ฟันเสือ
แล้วก็มีปลาเดินไปต่อ แล้วก็วนยาว ห้องนี้ก็จะมี พวกชามใช่ปะ แล้วก็มีในส่วนของ ตรงนี้เดินไม่ได้แล้ว ตรงแกตรงนั้นเดินไปไหนมันไม่ได้เนาะ ออกมาเลี้ยวตรงนี้มีอะไรอีกเนี่ยห้องนี้เดินไปยังวะ
ห้องเก็บของยัง
อุ้ยรูปปั้น ตรงนี้มีอะไรอีก ออกไปทางไหนได้ เฮ้ยตรงนี้เราเดินไปแล้วนี่
ยัง
เดินแล้ว exit อีกแล้ว
Exit มันเยอะไปไหน
แล้วทางไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจวะ
ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างนี้เจอมาแล้วมาคนเดียว ออกทางซ้ายนี้แล้วกันนี่ไงตรงนี้คือที่ไหนวะ ตรงนี้คือที่ไหนอ่ะ
ออฟฟิศไม่ใช่เหรอ นี่ออฟฟิศ
เอาจริงนะถ้าเจอมาเล่นครั้งแรกโดยไม่สำรวจยังไงก็หลง โอ้กูกลับมาได้ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ทีนี้เราขึ้นไปดูชั้น2ตรงนี้กัน ป่ะ สำรวจตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ เราเดินทะลุไป
เจลกลับมาที่เดิมแล้วนะ
ห้องอะไรวะห้องประชุมปะ เดินทะลุมาในส่วนตรงนี้ได้ที่เดิมบ่หรอตรงนี้ไปไหนได้
นี่กลับมาที่เดิมแล้วนะเจล ใช่
มี exit
เนี่ยไอ้ตรงที่เบลเจอกับเจลเนี่ยข้างนอกที่มันมีเครื่องปั่น
โอเคแล้วก็ตรงเสือตรงนี้เสือเหมือนเดิมแล้วก็ เดินกลับไปฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นว่าเอ๊ะฝั่งนี้มีทางเดินปะ ฝั่งนี้ก็มีทางเดินยาวๆเลยทุกคน ก็คือหลายห้องทะลุกันได้คือ
โอ้ ห้องนี้ถ้าเซอร์เข้ามานี่ตายห่าเลยนะเนี่ย
เอาง่ายๆทุกที่ทะลุถึงกันหมดเลยนะ
เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเซอร์เข้ามาตายแน่นอนเว้ย
แล้วก็กระโดดลงได้
แม่งเป็นห้องเล็กๆไม่มีทางออกด้วย
โอ้โหแมปอย่างหลงเอาจริงๆ <coughs> ฝั่งซ้ายนี่ยังไม่ได้สำรวจเลยเดี๋ยวสำรวจตรงนี้ก็เป็นทางเนาะ มาดูตรงนี้กัน อันนี้ไปไหนได้อะ basement เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่นี่ ทางออกอีกแล้ว มีทางออกกี่ทางนี่ แกหา basement ด่านนี้กัน
มีแต่โดนปิดไว้นี่ไง
ใน basement
เนี่ยตรงเบล เนี่ย
ไหน ไม่ใต้ดินแบบที่ลงแขวนได้อะ ไปหามานี่คือหน้าที่ขอ้ง
อ๋อห องวีเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะไปสำรวจที่อื่นก่อน ถึงไหนแล้ววะ ที่นี่คือที่ไหน ทางตันเหรอ
เอางี้ดีกว่าเจลอยู่ไหน ให้เบลทุบให้ล้มหน่อยจะหาว่าตะขอห้องวีอยู่ไหน
ได้แต่แป๊บนึง <coughs> อยู่ตรงร้านอาหารเครื่องดื่มอยู่แล้วนี่ที่ไหนวะเนี่ย
อยู่ไหน
อ่ะกระโดดเข้าตู้เรียก
โอ้โห สองเลยเหรอ
อันนี้มันทางตันงั้นเหรอ เอ้าไม่ตันนี่หว่าแต่เมื่อกี้เดินมาไม่ได้วะ เอ้า เราล่วงมาเฉยที่ไหนเนี่ย
อ้าว
exit อีกละ
ขออุ้มแป๊บ อย่าเพิ่งไอ้นี่นะขอหาก่อนตะขออยู่ไหน
อุ้มไปดูห้องวีดิ
เดี๋ยวพาไปห้องวีเลยดีกว่าไหนๆแล้วก็โอ้ยไกลชิบหายเลย
คือแมปมันกว้างมากใช่ปะล่ะ
เออ โอ้โหเห็นทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยตะขอไม่กี่สิบตะขอเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาจริงว่าสำรวจ แมปไม่ครบหรอกจริง
คือถ้าเอาไปเทียบกับโควิดหรืออะไรพวกนั้นคือไอ้เหี้ยด่านพวกเหี้ยนั่นกลายเป็นขี้ไปเลยอะ เดี๋ยวนะหาทางขึ้นก่อนมันต้องขึ้นชั้นสองขึ้นไปอะ
อันนี้เหมือนเอาด่านจิ๊กซอว์มารวมกัน3 4 5ด่านเลยปะเนี่ย
เออใหญ่มากอะไอ้เหี้ยใหญ่กว่าใน IE 2เลยนะเนี่ย
เออ
โอเคจะถึงแล้วอย่าเพิ่งอู้เดี๋ยวเพิ่งดิ้นดิ
<laughs> อยู่ตรงวีทุกคนอยู่ตรงไหนมันจะเปลี่ยนตลอดปะวะ
อันนี้วะน่าเปลี่ยนแหละ
ต้องลงไปอีกเหรอ
น่าจะเนี่ยเอ้านี่ฉันขึ้นชั้นบนไอ้ที่แม่งอยู่ใต้ตีนกูเนี่ยแต่กูไม่รู้ทางไหนอ๋อนี่ปะ
อ้าว นี่เหรอ
ไหนวะ
ฮัลโหลคุณเบสเมนต์
มันอยู่ใต้ตีนเราเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย แต่หาบันไดลงไม่เจอแป๊บนึง
หาทางหาทางหาทาง
อ๋อ เนี่ยมันอยู่ใต้ตีนเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยตรงเบลยืนเนี่ย เนี่ยตรงบันไดเหี้ยเนี่ย เดี๋ยวมันต้องเข้าจากด้านนอกวะ
ออกไปดูข้างนอกขวามือดิเนี่ยตรงเนี้ยมีปะ
ไม่มีครับเป็นบันไดขึ้นอย่างเดียว
ไม่เดินไปอีกเดินไปอีก เดินไม่เดินไป
มันสุดแล้วไง
ไม่เดินขวาเนี่ยไปไหนได้ไหม
บันไดเอ้ยมันเป็นประตูอ๋อนี่ไง
เห็นไหม
เออสุดยอด
ต้องเดินกลับมา
แขวนแม่งเลยแล้วกันไหนๆแล้วก็
แล้วเดี๋ยวไม่อย่าเพิ่งแขวนเขาจะไปดูซ้ายมือว่ามันไปตรงไหนได้ไอ้ แล้วกูหลุดพุงไม่ได้เข้าใจปะ คือจะไปดูว่าซ้ายมือตรงนั้นมันมีอะไรไง